แต่งกายสุภาพ
โอ้โห ใหญ่มากดูโอ้โห เย็นเนาะ ดูครับนี่ข้างใน เจดีย์นะครับใหญ่มากนะครับ โอ้โห ดู ยิ่งใหญ่อลังการมาก
อ๋อ ที่วัดผาน้ำย้อยไม้
นี่อยู่ข้างใน เจดีย์ นี่ครับ โอเคชั้น8
ถูกต้อง จำกัด14ไม่เกิน1,050 กิโลนี่ก็เกิน
ถึงชั้น8แล้วนะครับ
8แล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นี่ข้างล่างนะครับ โอ้ยสูง สูงจัง โอ้โหสูงมากครับ วิวเลยครับสูงมากครับดู ที่เราเหลียวมาไกลๆนะครับดู อันนี้เราขึ้นมาชั้น9นะครับ
อ๋อใช่ใช่
ข้างบนจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็
ชั้น5เป็นพิพิธภัณฑ์
อ๋อเป็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ชั้น5เป็น
นี่ก็ดูขึ้นมา เดินขึ้นบันไดมานะครับ
อ๋อห้ามเปิดประตู ให้ชมข้างใน
ขอให้ชมข้างในเปิดเข้าไม่ได้นะครับโอ้ดู โอ้เป็นบุญนะครับ นี่นะครับ
อ๋อ
เหนื่อยอยู่เด้อ
ยังเหนื่อยเหมือนกัน แค่ขั้นเดียวเอง แค่ชั้นเดียว
แล้วอ้วนเป็นไหม
ยังเหนื่อยอยู่
นี่ครับ
นี่ท้องกันหนัก
นี่ อันนี้คือยอดของ
เจดีย์
เจดีย์นะครับ
ๆสวยงาม
สวยมากครับดู
ที่เขาปิดก็สวยอะมันสูง
นี่เราเข้าไปไม่ได้นะครับ
เพราะว่ารูปประธานเป็นทองคำแท้
น่าจะมาจากอะไรนะ
อินเดียบ้างจากหลายๆที่
คุณลุง ไม่จริงๆมาจากคุณลุงทองดีทั้งนั้นแหละ
หายใจเหนื่อยแน่นอน
ไม่ต้องอะไรหรอกที่ใจเราเต้น
นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงามมากครับเดี๋ยวมันจากข้างบนนี่ สูงมาก นี่คือชั้นบนสุดนะครับ อันนี้ที่เห็นคือชั้น5นะครับจะเป็น พิพิธภัณฑ์ อันนี้กำลังลงจากชั้น8นะครับลงไปที่ชั้น5นี่ครับเรื่อยๆ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ลงมาเรื่อยๆก็จับริม บันไดลงมาเรื่อยๆนะครับอาจจะเสียวๆหน่อย เพราะสูงมาก ตอนนี้ถึงแล้วนะครับชั้น5ชั้นนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ พระพุทธรูปนะครับต่างๆแต่ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ นี่ครับ โอ้ดูพระไตรปิฎกนะครับ พระต่างๆ นี่ครับ ครับ ช่องลมเย็นมากครับนี่ที่เรา ขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วเห็น สูง อันนี้ก็ชั้น 5นะครับ ดู บรรยากาศของ กาฬสินธุ์ นี่น่าจะเป็นอำเภอยางตลาดนะครับ นี่คือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับอยู่ข้างหน้า สูง
ก็เป็นรูปพระพุทธนะดูดีๆใช่